ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartechzone ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเทคโนโลยีสงคราม อาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่และการอัปเดตความเคลื่อนไหวของระบบป้องกันภัยทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวด้านการทหารและเทคโนโลยีสุดล้ำ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศสุดล้ำจากจีน ที่ชื่อว่า PL สิบห้า หรือที่บางประเทศเรียกว่า Thunderbolt of the Sky ซึ่งในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่ทำให้โลกต้องหันมาจับตามองอีกครั้ง ที แอล สิบห้า คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลรุ่นหลักที่กองทัพปลดแอกประชาชนจีน ที แอล เอ ใช้งานมานานหลายปีโดยเฉพาะกับเครื่องบินขับไล่รุ่นล้ำอย่าง เจ สิบ ซี เจ สิบหก และ เจ ยี่สิบ จุดเด่นของ PL สิบห้า คือระยะยิงที่ไกลกว่า เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ของสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจน และการนำทางที่อาศัยเรดาร์แบบ Active เอ อี เอส เอ รวมถึงระบบป้องกันการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ที่ทรงพลัง ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทางจีนได้อัปเกรด PL สิบห้า อย่างชัดเจนทั้งในด้านระบบนำวิถีอัตราเร่งและประสิทธิภาพในการเจาะระบบป้องกันขั้นสูง โดยเฉพาะการเพิ่มระยะยิงจาก สองร้อย กิโลเมตร ในรุ่นก่อนหน้าไปถึงราว สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตร ทำให้ PL สิบห้า รุ่นใหม่กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ยิงไกลที่สุดในโลก หนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาคือระบบ เอ ไอ Targeting Assistant ที่ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถประมวลผลเป้าหมายแบบเรียลไทม์และปรับเส้นทางหลบหลีกการรบกวนจากศัตรูได้อย่างแม่นยำมากขึ้น พร้อมทั้งระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินยิงที่ทำให้สามารถยิงแล้วลืมได้อย่างสมบูรณ์ หรือจะเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศก็ยังได้ ด้านระบบขับเคลื่อนรุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้ ramjet แบบใหม่ที่ช่วยให้ขีปนาวุธรักษาความเร็วเหนือเสียงระดับแมทสี่ได้ยาวนานกว่าเดิมและยังมีความคล่องตัวสูงในการเปลี่ยนทิศทาง นี่คือสิ่งที่ทำให้ PL สิบห้า กลายเป็นฝันร้ายของเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศของศัตรู ที แอล สิบห้า ยังสามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี ด้วยการติดตั้งระบบต้านการรบกวน Anti-Jamming แบบเชิงรุกที่สามารถปรับความถี่อัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนทางเรดาร์ รวมถึงมีโหมดค้นหาเป้าหมายผ่านสัญญาณอินฟราเรดในสถานการณ์ที่เรดาร์ใช้งานไม่ได้ สิ่งที่น่าจับตามองอีกอย่างคือการใช้ PL สิบห้า กับโดรนรบหรือเครื่องบินไร้คนขับ ยู ซี เอ วี ซึ่งกำลังกลายเป็นแนวทางใหม่ขององค์การสู้รบทางอากาศ การนำขีปนาวุธระยะไกลอย่าง PL สิบห้า ไปติดตั้งบนโดรนทำให้เกิดความสามารถในการคุกคามเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินเลยแม้แต่น้อย ในแง่ของต้นทุนและราคา PL-15 ปี สองพันยี่สิบหก ถูกประเมินว่ามีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทไทยทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลและจำนวนที่ซื้อในแต่ละล็อตถือว่าเป็นราคาที่ไม่ถูกนักแต่เมื่อเทียบกับศักยภาพแล้วนับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะในยุทธศาสตร์ต่อต้านการแทรกแซงจากศัตรูระยะไกล นักวิเคราะห์ตะวันตกเริ่มแสดงความกังวลเกี่ยวกับขีดความสามารถของ PL-15 เพราะมันสามารถยิงโจมตีเครื่องบินสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาได้ตั้งแต่ก่อนที่ฝ่ายนั้นจะเข้ามาในระยะปลอดภัย นี่หมายถึงการเปลี่ยนเกมของสงครามทางอากาศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยตรง จีนเองก็ไม่ปิดบังว่ากำลังพัฒนารุ่นถัดไปของ PL-15 อยู่แล้วโดยอาจเรียกว่า PL-21 ซึ่งอาจมีระยะยิงเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร และใช้ระบบขับเคลื่อนแบบสครัมเจ็ตอย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบหก นี้ PL-15 ยังคงเป็นดาวเด่นของระบบอาวุธปล่อยนำวิถีทางอากาศของจีน ที่รวมความไกลความแม่นยำและความอัจฉริยะไว้ในขีปนาวุธเพียงลูกเดียว หากโลกต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งระดับสูง PL-15 จะเป็นหนึ่งในอาวุธที่กำหนดทิศทางของสงครามกลางเวหา ไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่ทั่วโลก และนี่คือทั้งหมดของวันนี้จาก wartechzone ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์อาวุธล้ำสมัยใหม่ๆจากเราทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเพิ่มเสียงภาคดนตรีพื้นหลังหรือกราฟิกประกอบแจ้งได้เลยครับ